น้องน้อง
จ้ะ
มีมีแบบประชาชนได้ยังไง
มีค่ะมีเดินเรือสองเดือน
เดินเรื่องสามเดือน
ใช่
พูดไทยไม่ชัดเนี่ยนะ ทำบัตรประชาชนได้ด้วย
ค่ะทำได้ค่ะ
เออสุดยอดเลยน้อง เก่งนะเนี่ย อายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
ยี่สิบเอ็ด
ใช่
ชื่ออะไร
ชื่อบุษบามิตา
บุษบามินตา
ค่ะ
อืม ดีใจไหมมีมีบัตรประชาชน
ดีใจมากค่ะ
เออ ทำได้ด้วยนะ
ค่ะ
เป็นไม่ได้เนาะ ทำบัตรประชาชนได้ด้วย พูดยังไม่ชัดเลย น้อง
จ้ะ
ได้ข่าวว่ามีบัตรประชาชนแล้วไปลง เงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นแล้ว
ใช่ค่ะ
เออเก่งนะแล้วแล้วได้ขั้นตอนไหนแล้ว
เราได้สมค่ะ
อะไรนะ
สม
ไหนดูหน่อยดิ อ๋อ ขั้นสามแล้ว
ใช่
แล้วพอได้เงินแล้วจะเอาเงินไปใช้อะไร
เอ่อไปใช้อะไรก็ไปเที่ยวหวาแล้วก็ไปเที่ยวทะเล
โอ้เที่ยววัดเที่ยวทะเล อ๋อ เป็นไงดีใจไหม
ดีใจมาก
โอ้เป็นคนไทยก็ดีแบบนี้แหละเนาะ
ค่ะ
มีของมีเงินแจกด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะดีใจด้วยเนาะ
ดีใจมากค่ะ
ประเด็นร้อนสาวพม่าได้บัตรประชาชนไทยได้เงินหมื่น เธอยังบอกอีกว่าได้บัตรประชาชนภายในสามเดือนและยังลงทะเบียนรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทได้อีกด้วยว่ามันเป็นมาเป็นไปอย่างไร จริงๆแล้วเป็นเพียงคอนเทนต์เล่นกับกระแสพม่าหนีเข้าไทยทำงานสงวนของคนไทยสาวพม่ารายนี้เป็นลูกแท้ๆของพ่อคนไทยที่ถ่ายคลิป เรื่องมีอยู่ว่าพ่อรายนี้ได้มีเมียเป็นคนพม่าเมื่อประมาณ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วมีลูกด้วยกันหนึ่งคนต่อมาเกิดความไม่เข้าใจกันเมียพม่าก็เลยหอบลูกหนีกลับพม่า เวลาผ่านมา ยี่สิบเอ็ด ปีลูกสาวพม่าอยากเห็นหน้าพ่อก็ได้เข้าประเทศไทยมุ่งสู่กรุงเทพมหานครเพื่อหางานทำและตามหาพ่อบังเกิดเกล้าและเธอก็ได้งานทำที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่ง เธอได้ปรึกษานายจ้างว่าอยากตามหาพ่อที่เป็นคนไทยเธอได้นำสูติบัตรไปให้นายจ้างดูโชคดีที่เธอเจอนายจ้างใจดี พอนายจ้างได้เห็นสูติบัตรก็ได้ไปตามเรื่องที่กรมแรงงานและขอให้กรมแรงงานช่วยค้นทะเบียนราษฎร์ว่าคุณพ่อคนนี้ชื่อนี้อาศัยอยู่ที่ไหน เราตัดภาพมาที่คุณพ่อเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาคุณพ่อก็ได้มีครอบครัวใหม่พักอาศัยอยู่ที่อำเภอธัญบุรีเมื่อได้เจอกันแล้วก็เดินเรื่องเพื่อรับเป็นลูกมีใบสูติบัตร มีการตรวจ ดี เอ็น เอ ครบจบภายใน สาม เดือนได้บัตรประจำตัวประชาชนส่วนลงทะเบียนเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นเป็นคุณพ่อของสาวพม่ารายนี้เป็นคนลงทะเบียนทำคอนเทนต์ อิงกระแสพม่าจนวุ่นไปทั้งโซเชียล
ที่จริงอ่ะเราเราตัวพิสูจน์แล้วนี่ใช่ไหมถ้ายังเชื่อถือในกลุ่มพวกผมอยู่ก็ต้องก็ต้องเชื่อ ว่าน้องก็เป็นคนไทยจริงพ่อเขาเป็นคนไทยแม่เขาเป็นพม่านั้นอันนั้นมันก็เรื่องหนึ่งใช่ไหมเราแต่นี่เขามีใบเกิดจริงถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะ ถ้ายังไม่เชื่อเราก็แม่งก็หยุดทำงานนี้เถอะ
ใช่มีทั้งใบเกิดมีทั้ง
หยุด
ดี เอ็น เอ พร้อมหมดทุกอย่างแล้วทุกคน
ใช่ไหม ผมไม่ได้เงินไม่ได้มีเงินเดือนนะผมเป็นจิตอาสาแบบอยากจะทำความกระจ่างให้กับสังคม คนไทยให้น้องเขาให้น้องเขาอยู่แบบไม่ต้องมี ข้ออะไรในสังคมใช่ไหมข้อพิพาทในสังคมเนี้ยให้น้องอยู่ได้ในสังคมวันเนี้ยถ้ามันเกิดว่าพวกที่บอกว่าไม่เชื่อเนี่ย กูจะเลิกทำงานนี้แล้ว
อ่ะจริงครับใครบอกไม่เชื่อก็เลิกทำให้คุณตรวจสอบกันเองนะ
นะครับเพราะว่า ไอ้เหี้ยนี่ ผมมาไปเป็นเสียงเป็นเสียงตายมาพวกพม่านะแล้วก็มาขนาดนี้แล้วไม่เชื่ออีกก็นี่วันนี้มาจาก บางใหญ่นะ แล้วก็ใช้ ใช้เวลาหลายเป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะมาถึงแล้วรถมันก็ติด นะแล้วก็ค่าน้ำมันก็ออกเองนะเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวกินข้าวเองไม่ได้ไปเอาเงินใครมากินเลยแล้วก็ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครเชื่อก็แม่งก็ไม่ไม่ต้องทำแล้วกูว่านะเนี่ยก็ว่ามาเนี่ยเราก็มาเห็นแบบนี้แล้วนะ
ใช่นะ ยกเลิกนะ ให้พวกคุณทำกันเอง
แล้วแล้วอีกอย่าง
นะถ้าตรวจสอบกันขนาดนี้แล้ว
แล้วอีกอย่างทางอำเภอนะครับ เขาไม่ทำให้ง่ายๆนะครับ คือบอกไม่ใช่ไม่ใช่ว่า คำว่ายากในทิศซ้ายอะไรมันยากมากๆที่จะทำได้ ผมจึงต้องแบบดิ้นรนด้วยหาหลักฐาน ขนาดนี้ถึงบอกว่าภายในสามเดือนเพราะว่า
อืม
มันทำยากจริงๆ ถ้าเกิดมันไม่ชัดเจนจริงเขาไม่ออกให้คุณเดชหรอก
ใช่ใช่ ทีนี้นะวันนั้นนะผมปลื้มใจมากที่คลิปแรกที่ผมเห็นนะตอนนั้นคือออกกี่คลิปไปไม่รู้ คลิปแรกที่ผมเห็นนี่ผมแบบปลื้มใจมากเลยนะที่ไปไหว้ในหลวงรัชกาลที่เก้าอะนะ
ครับ
ที่น้องถามน้องน้องไปไหนใช่ไหม
ใช่ผมพาลูก
มาทำอะไรใช่ไหม
ครับ
แล้วก็น้องบอกว่าจะขึ้นไปไหว้ในหลวงอะ
นั่นเขาเดินไปเองรถไม่ดี
คือคลิปนั้นอ่ะผมแบบคลิปนั้นอ่ะผมแบบผมปลื้มใจมากเลยนะบอกเออตอนนั้นยังไม่รู้ไง
ผมก็ยังไม่เข้าเข้าไปกดถูกใจให้เลย
ตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่า
ยังเข้าไปกด repost ถูกใจให้อยู่
ว่าเป็น นึกว่าเป็นชาวพม่าแล้วก็มีคนเดินไปเจอว่าน้องกำลังขึ้นไปไหว้ในหลวงเนี้ย
อ่า ใช่ใช่คลิปนั้นอ่ะ ผมยังเข้าไปกดถูกใจ repost อยู่เลย
แต่ว่าพอพอเราไล่ไล่ไล่มาเรื่อยคลิปมาเรื่อยมาเรื่อยก็เลย มันเกิดข้อสงสัยในสังคมขึ้นมา วันนี้เราก็น่าจะกระจ่างแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าใครยังมาด่าดำมาด่าหรือใครยังมาว่ากัน